อ่ะนะ ต่อคิวต่อคิว อืม
ได้ด้วย
อ่าเก่งมากเก่งมาก
ตอนนี้เรารอต่อคิวอยู่นะคะรอต่อคิวที่จะขึ้นลิฟต์ไปเล่นเนินข้างบนเลย
อืม อ่าต่อต่อ
รอกันค่ะ ต่อคิวยาวมาก ใช่ใช่ก็เร็วมา โอเค นี่ตอนนี้เราสองคนขึ้นลิฟต์อยู่นะคะ กำลังที่จะไปขึ้นเนินเพื่อที่จะลงมา เห็นไหมสวยจังอ่ะ
เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าเดี๋ยวนะ
นี่ไงกล้องหน้าปะ
ไม่เปลี่ยนเป็นกล้องหลังเหรอ
อ๋อเหรอ
ฮะ
เปลี่ยนเป็นกล้องหลังเหรอ
อืม
โอเค
อ่า
โอเคอะตอนนี้เรากำลังอยู่บนลิฟต์นะคะ ขึ้นไปบนเนิน เดี๋ยวจะสกีลงมากัน สวยงาม เย่หิมะตกแรง
หิมะมันคือบิงซูหล่นลงมา
<laughs>
<laughs>
สนุกดีอ่ะ
นี่ถ้า เอาน้ำแดงมาให้จบเลย
อืมสองสาม
หายป่ะ
คืออะไรวะ
ไม่รู้ โอเค อุ้ย
บ้าพลัง เล่นสกีเหนื่อยไม่พอ
พร้อมแล้วเหรอ
อืม
อุ้ย
<laughs> หนึ่งสอง อืม เอาไงอีก เอาไงอีก อยากทำอะไรอีก
พอแล้ว อ้าว เริ่มแล้ว อุ้ย เฮ้ย
วู้
เอาเลย เอา snowman เดี๋ยวดู snowman จากกอนสุมานะครับ เอาใหญ่ๆหน่อยสิ
เดี๋ยวเมื่อกี้มันทำได้อะทำไมอันนี้มันไม่ได้อะ
ข้างหลังน่ะ
มันต้องกิ้ง
อืม
นี่
เร็ว
กิ้งดิ
ดูก้อนใหญ่ๆอยู่ข้างหลังนู้นฟูๆนั่น
ไม่ไหวอ่ะ
ยาวฟูๆดิ นี่ไงนี่ฟูตรงนี้ฟู
โอ๊ย
เนี่ยตรงนี้เนี่ย อืม หนึ่งนาทีผ่านไปกอนมายังได้หัวแค่หัวเด็กนะครับ เงยหน้ามาหน่อยเด้ ได้แค่
ยังไม่กลมเลย
โอ้โห ไม่
รอแป๊บ
พอแล้วพอแล้ว ง่ายเนี่ย
ได้ตัวแล้ว
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
ตัวเล็ก
มันมาโชว์ดิ ตัวหรือหัว
ตัวพอ
อ่าเอาตัวเอาตัวตัววาง
หัวนะ
เอาหัวหัว
ดูพิการไงไม่รู้อะปะ
<laughs> โอ้โหอ่ะได้หัวได้หัวแล้วได้หัวแล้ว จบยังจบยัง
น้องเวีย
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปเอากิ่งไม้ก่อน
ไม่ได้อันตรายเหรอ
นู่นไง
ไหน
ข้างหน้า
อัน
โอ๊ยเปียกไปหมดเลยผม อยากสระผม รอแป๊บ ซูม snowman ก่อน
ซูม snowman แวบ snowman อ่า
แขน เป็น snowman พิการ <laughs> พิการไหม เป็น snowman คนจีนนะป๊าป๊า ไม่ใช่ snowman ฝรั่ง เพราะว่าตาจะตี่ดู
ทำไม
ตาชี้เลย เป็นไง
เฮ้ย snowman เฮ้ยหน้าตามาแล้วตามาแล้ว
<laughs> เต็มปาก นี่ยิ้มอยู่นะ
อ่าซูม snowman ไหม
เสร็จแล้ว
snowman ของกรสมา โอเคยัง โอเคยัง
โอเคละ ถ่ายรูปกับ
โอเค
snowman
อ่า อ้าว อันนี้มาดู snowman ของกอนสมานะครับ เป็น snowman จีนนะครับ หางคิ้ว
ยิ้มอยู่
สูงเลยยิ้มอยู่นะครับ เป็น snowman ท่าทางจะขี้โกงนะครับ อันนี้มาดู snowman ของสุรัตน์นี่ snowman ของสุรัตน์เป็นก้อนนี่ของสุรัตน์นะครับ แล้ว snowman ของกอนสมาก็จะโดนของสุรัตน์นี่เป็นอย่างนี้ครับ
มาแกล้งของหนู สองสามสุรัตน์มา สุรัตน์คือสีส้มนะคะ วู้เก่งมาก ปรบมือให้ มา สุรัตน์มาแล้วอ้ว เอาท่าสวยๆที่ท่าไม่สวยเลย หันมาด้วย เย้
เอาลุกเร็ว ลุก อ่าหุบเข้าไว้หุบเข้าไว้เก่งมากเก่งมาก อึบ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  <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ขึ้นน่ะ
เอาเร็ว ขึ้น อึบขึ้นมา เก่งมากเก่งมากยืนแล้วยืนแล้ว ยืนได้แล้ว เอาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวพี่ถ่ายให้มา
ไม่เอาอ่ะ
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ไปไม่ปิดนี่เลยมีตังค์
เอายัง เดี๋ยวชี่จัดการให้ไม่หล่นหรอก เร็ว
ไป
พร้อมยังอ่ะ ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อเรามาจะเล่นสกีแล้วครับตอนนี้เลยไปเลยครับ เรามาไปแล้วครับ ไปแล้วครับเรามาไปแล้วไปแล้วเก่งมาก เราจะมาแกล้งล้มอีกแล้ว
โอ้ย
พร้อมยังอ่ะ ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ อ่าเรามาจะเล่นสกีแล้วครับตอนนี้เลยไปเลยครับ เรามาไปแล้วครับ ไปแล้วครับเรามาไปแล้วไปแล้วเก่งมาก เราจะมาแกล้งล้มอีกแล้ว
หนึ่งสองสามเย้
ตอนนี้หิมะตกหนักมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะเราสองคนก็เลย เลิกเล่นสกีละ แล้วก็หลังจากที่เล่นไปหลายรอบ ก็ตอนนี้หน้าสดกันมากค่ะ เพราะว่า
หน้าโดนสกีเปียกเอ้ยโดนสกีหน้าโดนหิม
หน้าโดนสกีเปียก เอ้ยโดนสกี หน้าโดนหิมะเปียกไปหมด ตอนนี้หิมะตกหนัก แต่เราก็ยังเห็นคนมาเล่นเยอะแยะนะคะ มันก็จะหนาวขึ้นจากเมื่อกี้เราสกีกันเราร้อนมากเหงื่อแตก คุณผู้ชมมาดู Gala Yuzawa มันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะ เด็กๆเล็กๆก็มาเต็มไปหมด
เดี๋ยวนำไป นำไปนำไป
ก็จะมีสโนว์บอร์ด มีสโนว์บอร์ดนะคะ คนเก่งๆแล้วเขาเล่นกันเขาบอกว่าอะไรนะปาเขาบอกว่าถ้า เริ่มเล่นครั้งแรกจะยาก แต่ว่าเล่นเป็นแล้วมันจะง่าย แล้วก็มีสกี สกีก็จะเห็นเด็กเล็กๆเล่นเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ sled ค่ะ sled sled ฟ้าถ่าย sled เด็กน้อย ก็จะเป็นถาดเลื่อนอย่างเงี้ยน่ารัก แต่ว่าเขาจะไปเลื่อนลงจากเนินกัน เขาจะไปเลื่อนลงจากเนินกัน ก็สนุกดี ตรงนู้นเป็นที่เล่น sled นะคะ มันจะแยกจากสกี เพราะไม่อย่างนั้นมันจะชนตรงเนินที่เราลงมากัน มันจะเป็นเฉพาะสกีกับสโนว์บอร์ดนะคะ เพราะว่ามันจะต้องขึ้นกระเช้าขึ้นไปขึ้นลิฟต์ขึ้นไป สูงมาก แล้วเราก็ค่อยๆเล่นลงมา นี่เด็กน้อย เล่นสกีเก่งๆมาก แต่ว่าตรงนี้จะเป็น sled ก็ เนินไม่สูง เนินไม่สูงค่ะ แล้วเขาก็จะกั้นพื้นที่ดีเลยทีเดียว ตรงนี้มันเนินตรงนี้มันจะชัน เอ๊ะป้าเมื่อกี้เราลงอันนี้หรืออันนู้น อันนี้ก็ชันเนาะ อันนี้เป็นเนิน มันจะ คนที่ไม่เก่งก็จะล้ม แล้วก็จูมาก็โดนชน คนอื่นที่ล้มมา ล้มกับเขาไปด้วยเลย
ไปย่างไปย่าง
แค่นี้
อ่ะทำไม
คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเมืองเอจิโกะ yuzawa เราเล่นสกีเสร็จเราก็อยากจะลงมาเดินในเมืองนะคะ จริงๆหิมะมันต้องตกสิเพราะข้างบนตกแต่ว่ามันกลายเป็นว่าฝนตกอ่ะเราก็เปียกกันไปแล้วก็ ฮะ ควันออกควันออก <laughs> แล้วก็ เราเห็นคุณป้าขายดังโงะค่ะแล้วเป็นการย่างแบบเตาถ่านในเมืองไม่มีแล้วเราก็เลยว่าจะซื้อลองชิมดู Um, is this one? One.
One.
Yeah. อันละสามร้อยเยน
少し時間、あタイム、
อ่าฮะ
うん、
รอเวลาหน่อย
รอแป๊บนึงโอเค
うん、
I know
オッケー、
โอเคโอเค
オッケー。じゃあ、こちらで、うん、
เออเขาเชิญนั่ง โอเค
はい、ありがとう。
เพราะเราเห็นว่ามันเพิ่งออกมาจากช่องฟรีซเย็นเชีย เราก็รอแป๊บนะคะ อันละสามร้อยเยนลองดู แค่นี้ก่อนป้า